สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ยืนยันบทลงโทษเจ้าหน้าที่ทีมชาติไทยและนักกีฬาตามที่คณะกรรมการสืบสวนสอบสวนจรรยาบรรณกรณีปัญหาในการแข่งขันกีฬาฟุตบอลชายนัดชิงชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติอินโดนีเซียในมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมาณกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาเหตุการณ์ดังกล่าวสื่อมวลชนทั้งในประเทศและต่างประเทศได้นำเสนอเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุอย่างต่อเนื่องจนเป็นที่สนใจอันส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของวงการกีฬาฟุตบอลไทยและประเทศไทยคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงซึ่งมีพลตำรวจโทอำนวย นิ่มมโนเป็นประธานได้ทำการรวบรวมพยานหลักฐานสืบสวนสอบสวนตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคมแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมโดยคณะกรรมการมีความเห็นเป็นเอกฉันท์ว่านายประสบโชคโชคเหมาะผู้ฝึกสอนผู้รักษาประตูนายมายิดมัดอดัมและนายภัทราวุฒิวงศรีเผือกเจ้าหน้าที่ทีมเห็นควรลงโทษพักการปฏิบัติหน้าที่ในนามทีมชาติทุกชุดเป็นเวลา1ปีส่วนนายโสพลวิทย์ลักญาตินักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยในตำแหน่งผู้รักษาประตูและนายธีรศักดิ์เบื้องนาผู้เล่นสำรองทีมชาติไทยหมายเลข 18 ที่ร่วมกระทำผิดด้วยนั้นนอกจากจะตกอยู่ในภาวะกดดันทางด้านจิตใจด้วยเหตุมุ่งไปที่ผลการแข่งขันและมีเหตุการณ์ยั่วยุกันไปมาจนทำให้เกิดเหตุความรุนแรงเกิดขึ้นภายหลังเกิดเหตุรู้สึกสำนึกในการกระทำผิดและออกมาขอโทษต่อสาธารณะแล้วประกอบกับทั้งสองคนอยู่ในช่วงวัยเยาว์ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเห็นควรลงโทษพักการปฏิบัติหน้าที่เข้าร่วมการแข่งขันในนามทีมชาติไทยทุกชุดเป็นเวลา 6 เดือน